แก้วกาญจนาพันธุ์สุมาลี เกิดจากการกลายพันธุ์ของต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยระหว่างการขยายพันธุ์พบต้นที่มีลักษณะด่างสามสี ได้แก่ เขียวเข้ม เหลืองอ่อน เขียวอ่อน และสีชมพู จึงแยกต้นที่กลายพันธุ์มาขยายซ้ำๆจนได้ต้นที่มีความสม่ำเสมอก่อนจะนำมาจดรับรองพันธุ์ใหม่ สาเหตุการกลายพันธุ์ของพืชอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดจากการฉายรังสี การใช้สารก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ รวมถึงการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนในสูตรอาหารที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช Gomphrena pulchella Gomphrena Truffula Pink จัดอยู่ในสกุล Amaranthaceae ซึ่งจัดอยู่ในสกุลบานไม่รู้โรย เช่นเดียวกับผักโขม ผักแพวแดง หงอนไก่ ผักเป็ดแดง ผักเป็ดน้ำ เป็นต้น เป็นดอกไม้ที่มีความพิเศษที่หลากหลายเนื่องจากผ่านการทดสอบจำนวนมาก สามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเช่น ปลูกประดับแปลง ตัดแต่งดอก ซึ่งใช้ได้ทั้งดอกสดและดอกแห้ง หรือปลูกเป็นไม้กระถาง ชอบแดดจัดและดินระบายน้ำดี อายุการตัดดอกยาวนานขยายพันธุ์โดยเมล็ด กลุ่มพืชกระบองเพชร จัดอยู่ในวงศ์ แคคเทสอี กระบองเพชรเป็นกลุ่มพืชอวบน้ำ เป็นพืชพื้นเมืองที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ในทะเลทราย สามารถยืนต้นได้แม้จะอยู่ในสภาพทะเลทรายที่แห้งแล้งและกันดาร ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ตลาดดอกไม้หลายชนิดได้รับผลกระทบ แต่กลับมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้รับผลกระทบและเจริญเติบโตได้อย่างน่าสนใจ ก็คือกลุ่มกระบองเพชรและไม้อวบน้ำ เนื่องจากกระบองเพชรมีลักษณะที่ทนทานต่อการขนส่งและมีขนาดเล็กกระทัดรัด รวมถึงปรับเปลี่ยนวิธีจำหน่ายในระบบออนไลน์ ในสภาวะการที่คนมีความเครียด ต้นไม้ย่อมสร้างความผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี ภาพนี้เป็นกระบองเพชรที่มาจากประเทศจีนที่ส่งเข้ามาทางเรือเพื่อรอการปลูกและจำหน่ายภายในประเทศรวมถึงการเตรียมเพื่อการส่งออก การปลูกกระบองเพชรจะมีวัสดุปลูกที่สำคัญคือพีทมอส มูลไส้เดือน และหินภูเขาไฟ โดยบรรจุวัสดุปลูกลงในกระถาง แล้วนำหัวกระบองเพชรลงวางบนวัสดุ กดเบาๆพร้อมหมุนไปทางซ้ายและขวาสลับกัน เพื่อให้หัวจมลงในวัสดุปลูก จากนั้นโรยหินเพื่อให้เกิดความสวยงาม ขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากอาจารย์อำนวย อัธรงรอง นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถาบันวิจัยพืชสวน กรมวิชาการเกษตร